เอ้า <laughs> แม่กินเด้อ ทีน่า สบายดี FC ก่อนลูก สบายดี ทุจ้าเร็ว ทุจ้า เฮ็ดอีหยังจังซั่น ท่าตัวนี้เห็นจักท่าอีหยัง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดีตอนเช้า พาน้องทีน่าออกมาย่างเล่นหน้าเฮือนนี่ล่ะ หน้าห้อง เฮ็ดอีหยัง เต้นให้อันนั้น FC เบิ่งแหน่ เฮ็ดอีหยัง ท่าอีหยังนี่ <laughs> ป๊าป๊ามาแล้ว อย่าเฮ็ดจังซั่น อย่าออกไป เพิ่นเอิ้นพ่อเพิ่น ป๊าป๊า ป๊าป๊า ให้เอิ้นพ่อก็บ่เอิ้น กำลังหัดเว้าพี่น้อง เว้ายังบ่เป็นดอก เด็กน้อยตามภาษา นะ เดี๋ยวพ่อมาแล้ว เดี๋ยวพ่อเขามา เพิ่นว่าขนม บ่แม่นขนม
ตู้บ่ได้ซื้อดอกขนม
เอ้า หิ้วไป แม่ซักผ้าให้ หิ้วได้บ่ โอ้ หิ้วได้เก่ง โอ้ เก่งเว้ย